ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักทุกคน ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน ก็เป็นแนวทางหนึ่งพฤศจิกายนโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะ เราไปชมกันเลยไหมนี้ แนวทางวิ่งบน แบบ สามตัว ศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปดนะ แบ่งปัน วิ่งสามตัวเป็นแนวทางยังไงก็ ขอบคุณจริงๆแนวทางที่ ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ท่านผู้ชม ใบนี้ครับ แนวทางคู่สองตัวล่าง สูตรจับคู่ล่างนะ อดีตผ่านสองแปดผ่านเก้าสี่ผ่านสามเจ็ดผ่าน ห้าเจ็ดผ่านศูนย์ศูนย์ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันสองศูนย์ สองหนึ่งสองสอง สามศูนย์สามหนึ่งสามสอง เบ่งปันหกชุดเป็นแนวทางนะ แบ่งปันหกชุดเป็นแนวทางขอบคุณมากจริงๆเลย ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันแนวทาง เด่นบนสามตัว Sun นะ ร้อยสิบหน่วยวิ่งแบบสามตัว ก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมมีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปด แปดสามห้านะ แปด สามห้าแบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วด้วยนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน ผ่านเก้า อดีตก็ ผ่านนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ หนุ่มตาคลีนะเอ็กหนุ่มตาคลี ท่านก็แบ่งปันวิ่งเจ็ด หกเจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดเจ็ดหกเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกนะ ชุดรองศูนย์เก้าเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดแปดเก้า และก็เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเก้านะ ก็ขอบคุณแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เคยสิบล่าง แบบ สองตัวท่านผู้ชม อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ เบ่งปันอีกแล้วนะศูนย์สี่ ศูนย์สี่นะท่านแนวทางที่แล้วก็หลุดไป แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันศูนย์สี่นะเบ่งปันสองตัว เป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้เบ่งปันนะท่านชุดเดียว เก้าศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดหกหนึ่ง ออเซมนะออเซมเจ้าของแนวทาง ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางด้วยนะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็สิบบนนะ รัชนก ท่านก็แบ่งปัน ตัวเดียวนะ แบ่งปันตัวเดียว อดีตก็ ผ่านนะท่านตัวเดียวหลักสิบผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันเก้านะ แบ่งปันเก้าตัวเดียวนะอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันเก้าตัวเดียวเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผมใบนี้ สามตัวตรองท่านผู้ชม สามตัวตรอง ท่านก็แบ่งปันนะท่านหลักร้อยสิบหน่วยนะ และก็เต็มร้อยสิบหน่วยนะ ก็คัดแล้วนะคัดแล้วเหลือแปดสิบสามชุดเป็นแนวทางนะ ก็ แนวทางชุดสามตัวแคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมนะ ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ขวนชุดสองตัวล่างท่านผู้ชม หกเก้าศูนย์หนึ่งสองสามกับแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ ท่านก็ รวมชุด นะชุดเต็มนะ สองหนึ่งสองสองสองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้าสามหนึ่งสามสองสามห้าสามหกสามเจ็ดสามเก้า สี่หนึ่งสี่สองสี่หกสี่เก้าหกหนึ่งหกสองหกเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้านะ ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเรียวนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทางห้าหกศูนย์ เก้าสามเก้า เก้าหกห้าเก้า สามศูนย์ ห้าหกศูนย์เก้าสามเก้า เก้าหกห้าเก้าสามศูนย์นะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ดับล่าง ตัวเดียวท่านผู้ชม ดับล่างตัวเดียวนะ เบ่งปันดับสี่นะเบ่งปันดับสี่ตัวเดียวท่านผู้ชม ก็อดีตก็ดับผ่านนะอดีตก็ดับผ่าน ดับตัวเดียวนะดับตัวเดียว สิบหน่วยล่างนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแบ่งปันดับสี่นะขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยบนตัวเดียว หลักร้อยตัวเดียวนะ ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณา แบ่งปันห้านะอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าตัวเดียว แบ่งปันแนวทางหลักร้อยนะท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ สิบบนเส้นหมี่ สิบบนเส้นหมี่ แบ่งปันสามสี่ห้า สามสี่ห้า แบ่งปันสามตัวแนวทางหลักสิบบนท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทางที่ ที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับใบนี้ สิบหน่วย สิบหน่วย แบบห้าตัวนะสิบหน่วยแบบห้าตัว อดีตก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าหกเจ็ดแปดและก็เก้า แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ท่านผู้ชม ท่านนี้ก็ หน่วย บนเส้นหมี่นะ หน่วยบนเส้นหมี่ ท่านแบ่งปันหนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปดนะ ก็แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางนะ ใบนี้ครับผม แบ่งปันแนวทางสองตัว จับชุดสายใต้ สุมพล อดีตพันนะอดีตพัน แนวทางใหม่นี้ครับจับคู่ สามเก้าสามศูนย์นะสามเก้าสามศูนย์ ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณา อีกหนึ่งแนวทางด้วยขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลนะ ต่อไปครับผมใบนี้ สอนอโบนสิบหน่วยโบนแบบสามตัวท่านผู้ชม เขยนะท่านเขย ท่านเขยก็แบ่งปันหลายแนวทางให้พิจารณานะใบนี้ก็ แนวทางสิบหน่วยบนแบบสามตัวนะหนึ่งสามหกนะ หนึ่งสามหกนะแบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะข้อมูลแนวทางนะ ต่อไป ครับผม ปักหลักสิบ นะ แบบสี่ตัว ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางที่แล้วหลุดนะ หลุด และก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันสี่เจ็ดเก้าหนึ่งนะสี่เจ็ดเก้าหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทางขอบคุณจริงๆนะ ต่อไปท่านผู้ชมใบนี้ ขวน เบ่งปันตัวเดียวนะขวนเบ่งปันตัวเดียวเก้า เบ่งปันตัวเดียวเก้านะ วิ่งเก้าตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับนะท่านนี้ เด่นล่างอีกหนึ่งแนวทาง แบบสามตัวท่านผู้ชมอดีตผ่านนะ อดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับท่านก็แบ่งปัน แปดศูนย์ สอง แปดศูนย์สองนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดศูนย์สองแบ่งปันสามตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้รัก แบ่งปันแนวทางหลักร้อยสิบหน่วย ท่านก็ แบ่งปันหลักร้อยนะ หนึ่งหกสองศูนย์หลักสิบเก้าแปดหลักหน่วยหก ร้อยสิบหน่วยนะท่านผู้ชมนะ ก็ ขอบคุณมาก ช่วงต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน คู่สองตัว สองตัวล่างนะท่านผู้ชม ก็แบ่งปันหกศูนย์ และก็หกสองนะ สูตรที่หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ หกสูตรที่สอง แปด ศูนย์ สอง ชูนศูนย์ ชูนศูนย์ชูนสองนะจับคู่หกศูนย์และก็หกสอง หกศูนย์และก็หกสอง ขอบคุณจริงๆนะแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็แนวทางหลักสิบบนแบบห้าตัว อีกหนึ่งแนวทาง ท่านก็แบ่งปันแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทางนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านหลักหน่วย สิบหน่วยแล้วก็หลักสิบนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เคปหน้าจอได้นะ แนวทางหลักสิบ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันแนวทางสูตรสามตัวตรองท่านผู้ชม ก็อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะเก้าหกสองหกหกห้า ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับซูมก่อนนะเราไปชมกันเลยแนวทางใหม่นี้ครับท่าน ห้าศูนย์หก หกศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก ห้าศูนย์แปด หกศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้า หกศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า ห้าแปดหก หกแปดหก เจ็ดแปดหก ห้าเก้าหก หกเก้าหก เจ็ดเก้าหก ห้า แปดเก้าหก แปดเก้า เจ็ดแปดเก้านะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปันรวมหลายชุดนะ สิบแปดชุดท่านผู้ชมนะท่านก็แบ่งปันให้ พิจารณาอีกหนึ่งแนวทาง ชุดสามตัว ตรองนะ ขอบคุณมากจริงๆ ไปต่อกันครับผมใบนี้ ท่านนี้ครับคู่คี่หลักสิบบน อดีตผ่านนะอดีตผ่าน อดีตก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม เบ่งปันขี้ครับผม ห้าหนึ่งสามนะห้าหนึ่งสาม คู่คี่สิบบนแบบสามตัวนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้ากับหนึ่งและก็สาม แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทางขอบคุณจริงๆข้อมูล ไปต่อกัน ใบนี้ครับผม ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้ก็เราเจอกันเพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่นะคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม